35,000 บาทครับเพื่อน30,000นะครับ 5,000 บาทนะครับสำหรับนะครับแบงค์5บาทนะครับที่มีสายคาดนะครับนี่นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แบงค์แบบนี้นะครับ ตั้งแต่เกิดมานะครับ ก็ไม่ทันได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าเกิดมาก็จะได้ใช้แบงค์10 บาทเกิดมาก็จะได้ใช้แบงค์10 บาทนะครับแต่อายุ 45 ปีแล้วนะครับ เกิดมาเด็กๆ ก็ได้ใช้แบงค์10 บาทนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ แบบนี้ก็คือไม่มีแล้วนะครับสำหรับแบงค์5บาทสีม่วงที่สำคัญนะครับ เป็นร้อยใบเรียงเลขครับเพื่อนๆร้อยใบเรียงเลขเลขสวยสุดๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขอะไรนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่านะเพื่อนๆนะ 444 นะครับ 444 นะครับนี่ครับ 444 เห็นไหมครับเพื่อนๆ 444 นะครับ แล้วก็ 09 แล้วก็จะมี 09 แล้วก็จะมี 444 อีกทีนึงนะครับ ในใบที่ 44 นะครับ 09ไม่ใช่ 444 แล้วก็ 09 เท่านั้นแล้วก็จะมีเลข 4 ทีใช่ไหมแล้วก็ 44 ในใบที่ 44 นะครับ 35,000 บาทครับ